ในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มแจก gem ให้กับผู้เล่นทุกคนที่คอมเมนต์ชื่อบัญชี BloxTH ของตัวเองลงในคลิปวิดีโอนี้ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ gem ก่อนที่ผมจะแจกแล้วแล้วก็ไปดูวิธีการซื้อกันครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเว็บ BloxTH ดอท คอม ครับ เว็บไซต์ที่ผมใช้บริการเป็นประจำครับ ในวันนี้เราจะมาซื้อ gem กันก่อนนะครับทุกคนมีบริการเกม Blox Fruits ด้วยนะ เราจะซื้อ gem ใน Pet Simulator X เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีให้เราเลือก สอง แบบด้วยกันครับ แบบที่ หนึ่ง เป็นการซื้อ gem ตามจำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการครับ กับแบบที่ สอง ซื้อ gem ในรูปแบบของแพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นแบบแพ็กเกจก็แล้วกันนะ กดเข้าไปนะครับผม จากนั้นเขาก็จะมี pop-up การแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาบอกว่ากรุณาใส่ชื่อบัญชีให้ถูกต้องเพื่อรับ gem ชื่อบัญชี Roblox ของเราตรงนี้นะทุกคน อย่าใส่ผิดนะครับผมใส่ผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไม่ได้ gem เลยนะครับ โอเค เราก็กดกากบาทออกและเลือกแพ็กเกจ gem ที่เราต้องการครับ มีตั้งแต่ สิบ บี จนมาถึง หนึ่ง ที เลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการซื้อมากกว่านี้ ก็กดซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น สิบ บี ก่อนนะ ราคา ยี่สิบสอง บาทถูกมากๆครับผม BloxTH ดอท คอม ครับทุกคน เมื่อเราได้แพ็กเกจที่ต้องการแล้ว จากนั้นก็กรอก ไอ ดี Roblox ของเราลงในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอก ไอ ดี Roblox เสร็จแล้วครับ ก็กดชำระเงินแค่นี้เองครับทุกคนไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยใช้งานง่ายมากๆครับ BloxTH ดอท คอม ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนแพ็กเกจตรงนี้นะครับ อยากจะเพิ่มจำนวนของเพชรเนี่ย ก็กดกากบาทออกและเลือกแพ็กเกจใหม่ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราโอเคแล้วเราจะซื้อแพ็กเกจนี้ เราก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับผม และก็รอดำเนินการแค่นี้เองครับทุกคน เสร็จขั้นตอนนี้เราก็กลับเข้าไปในเกมแล้วไปยืนรอที่หน้าตู้ไปรษณีย์ไม่ถึง สิบ นาที gem ก็มาส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณแล้วครับผมราคาถูกส่งไวปลอดภัยมั่นใจได้ครับทุกคน BloxTH ดอท คอม ครับ gem ส่งมาแล้วนะครับ ส่งเร็วมากผมยังโหลดภาพในเกมไม่เสร็จด้วยซ้ำครับทุกคนแล้วอย่าลืมนะครับ ทุกคนมีโอกาสลุ้นรับ gem ฟรีเพียงแค่สมัครบัญชี BloxTH ดอท คอม แล้วก็คอมเมนต์ชื่อบัญชี BloxTH ของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ